ความเมตตา ของบรรดาท่านผู้ชม มอบไว้ให้กับนางเอก ดวงเก้า ลูกสาวพ่อแก่ครับ ในบทบาทของดาวดี ลูกสาวของผู้สำเร็จราชการ
ฟังเสียงดวงเก้า ลูกสาวฤาษี
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับคืนสุดท้ายที่จะได้อยู่ใกล้กัน
ปราณีน้อย เถิดนะ
พร้อมทั้ง ดาวตลก
เป็นเราเพราะเพิ่งจะก้าวเข้ามา ขอแรง
ดาวตลกน้องเก๋ตัวแปด
ศรัทธา
ดาวตลกแพรรี่
ทั่วฟ้า
และดาวตลกน้องออทิพชัย
เมืองไท ย
น้องบุ๋ม ปัทมาพร
ฟังเสียงวิงวอนออดอ่อนอ่อนหวานเสียงเพลงรำพัน จำนานด้วย มีความหมาย
ขอบพระคุณครับ
เลี้ยงพ่อ เลี้ยงแม่ ดูแล ให้แก สบาย
ดวงเก้า
เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ทำไป ก็เพราะความจน นางเอกลิเก ยืนเท อยู่หน้าเวที สร้างสรรค์ความดี ขอการันตีสักคน แม่แอว หัวมัน เป็นผู้ ริเริ่มสอนตน มนรักเป็นหลักฝึกฝน ดวงแก้วเป็นคนฝึกกลอน ขอกราบแฟนๆคะแนนประสงค์ ครูร้อยแปดองค์มันคงดุจดังสิ่งของ ให้มีชื่อเสียง โอมเพียงดังเสียงคำพร ดวงเก้า น้อมน้าวโยโก รับพรทั้งสี่ประกา
ขอบพระคุณครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ
ร
ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยเพียงใดหน้าที่